สวัสดีครับ นี่คือยอดมวยเด็ด The Best Boxer โดย Hongdangsurin ยอดมวยเด็ด The Best Boxer วันนี้พูดถึงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม เป็นมวยไทย7สีนัดใหญ่ของแท้ของจริง หงแดงมองว่าเป็นมวยไทย7สีที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ FC มวยไทย7สีพลาดไม่ได้ FC หงแดงพลาดไม่ได้ นี่คือของแท้ของจริง ทำไมถึงบอกว่าพลาดไม่ได้ เพราะว่าคู่ 4 นะคู่เอก เป็นการชกชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 วันนี้เดินทางมาถึงนัดชิงแล้ว โอ้โห ใครจะได้แชมป์เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ทั้ง 4 คู่ในวันนี้ ขอบอกว่ามีทีเด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ทุกคู่ มาในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเนี่ย นิติกรสวนน้ำทานคีรีปะทะโชคพิชิตโชติบางแสน113 ทั้งคู่อกหักไม่ได้ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไม่เป็นไร วันนี้ชิงที่ 3 ใครได้ที่ 3 ก็ถือว่าได้เยอะมากๆ โอ้โห พร้อมปูน 5 ตัน นิติกรสวนน้ำตาลคีรีเนี่ย 16 จากเกาะลันตากระบี่ซ้อมอยู่ FA กรุ๊ปข้างบ้านเนี่ยขณะที่โชคพิชิตโชติบางแสน 17 จากเมืองไก่ย่างวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ซ้อมอยู่วอสุขสันต์ นิติกรล่าสุดชนะศิลาชัยสอทอแมนนครระยอง ชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม สุดท้ายแพ้เป็กปตททองทวีในรอบรองชนะเลิศแบบเจ็บแสบ ขณะที่โชคพิชิตนะโชคพิชิตเนี่ยชนะฉลามเงินสิงห์มาวิน ชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองสุดท้ายแพ้ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม อดได้ชิงเหมือนกัน นี่คือคู่ชิงที่ 3 นี่คือ 3 ฟอร์มล่าสุด นิติกรเนี่ยเข่าในอาชีพนะนอกนี่มีแข้งซ้าย หมัดซ้ายศอกคมส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นมวยซ้าย รอบรองชนะเลิศนี่แพ้เป็กแบบเจ็บแสบยกหนึ่งนะได้นับนำไปก่อน แต่ที่ไหนได้เป็กเร่งเครื่องเต็ม steam นะเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนสุดท้าย นิติกรเหี่ยวปลายแพ้อดได้จริงโอ้โหวันนั้น ลูกพี่นะเครื่องพอสมควรขณะที่โชคพิชิตเนี่ยโชคพิชิตจังหวะฝีมือเป็นมวยขวานะแข้งขวาหมัดขวาสมองมวยดี แต่ติดปัญหาที่ช้านิดหนึ่งตัวเล็ก ล่าสุดเนี่ย แพ้ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมอดเข้าชิงเหมือนกันโหวันนั้น ทุกคนทุกสายตามองไปที่โชคพิชิตมองว่าดูดีกว่า มวยคู่ชิงที่ 3 วันนี้ หงแดงมองว่านิติกรนี่นะสรีระรูปร่างดีมวยซ้ายได้เปรียบทางมวยแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม ส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดหงแดงมองว่านิติกรดูดีกว่า ในเรื่องของทางมวยนะในเรื่องของสรีระรูปร่าง วันนี้มองว่านิติกร จะเบียดเข้าเส้นชัยได้ในที่สุด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดนะดูว่าชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก็น่าสนใจมากไม่เคยเจอกันมาก่อนสิทธิชัยส.เดชพันธ์ ปะทะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือกอการลวกคนเดียวกัน126สิทธิชัยเนี่ย19จากกันตังตรังนะซ้อมอยู่ส.เดชพันธ์ขณะที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม23จากพัทลุงซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ ฟอร์มล่าสุดของสิทธิชัยสวยงามมากๆชนะเพชร9ล้านสิงห์มาวิน ชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์สุดท้าย ชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์อีกครั้งที่ช่อง7ขณะที่ศักดิ์เล็ก แพ้พงศิริชูจีมาเมกเกียวชนะนิชาวเอราวัณชนะ9ล้านสจ แดงระยอง เปิดเกมสิทธิชัยเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาขาแลกขาลุยในเหนียวแน่น หัวจิตหัวใจเนี่ยเหี้ยมหาญมากๆขณะที่ศักดิ์เล็กเนี่ย ในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวา ในถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงฟอร์มสิทธิชัยเนี่ยเขาบอกว่าฮิตฮอตมากๆวัยรุ่นฟอร์มฮอตขณะที่ศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนี่เก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยเซนส์มวยดูดีกว่า มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองว่าสิทธิชัยนะวัยรุ่นฟอร์มฮิตฮอตขาแลกขาลุยเดินเบียดเดินชน ประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนอ่ะ เดินหน้าเดินอัด อาวุธหนักแรงทุกลูกวันนี้เบียดชนเบียดชน หงแดงมองว่า สิทธิชัยดูดีกว่านะในเรื่องของฟอร์มการชกวัยรุ่นฟอร์มฮิตฮอตวันนี้น่าจะเบียดเฉือนชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มสนุก ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์พักชมโฆษณาสักครู่
ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด 10%สำหรับ FC Hongdangsurin ที่ CG ดอนเมือง
มาที่คู่3คู่3ศึกล้างตานะเคยชกกันที่ช่อง7เนี่ย วันนั้นเสมอแบบเบียดเบียด วันนี้นะถือว่าล้างตาอีกครั้งหนึ่งให้หายข้องใจต้องมีคนใดคนหนึ่งได้รับการชูมือแน่ๆ เพชรน้ำงาม PK เขาใหญ่เจอกับเพชรกิตติเจี๊ยบรามอินทราหรือแก้วฟ้าน้อย เกียรติชัชนันท์สจารวันคนเดียวกันวันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก126เพชรน้ำงามเนี่ย23จากขอนแก่นนะซ้อมอยู่มสารคามหรือวพสารคามอันเดียวกันตอนนี้เรียนอยู่ที่นี่ขณะที่เพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรา23จากอุบลนะซ้อมอยู่สจารวันของแชมป์นุ่นน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษ ฟอร์มล่าสุดเพชรน้ำงามชนะน็อกยก3เมฆพรันชัยเสมอเพชรเกติเจี๊ยบรามอินทรา แพ้น็อกยก4น่ารักสจโต้งปราจีนที่ช่อง7โอ้โหวันนั้นมาแล้วแต่พลาดโดนหมัด ขณะที่เพชรกิตินะฟอร์มล่าสุดชนะสมิงแดงวอจักรวุฒิเนี่ย มวยรอบนะมวยรอบแอร์กรีได้แชมป์เสมอเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ แพ้ มังกรเหล็กเปิ้ลนคร จังหวะฝีมือเนี่ยเพชรน้ำงามมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ เป็นมวยจังหวะฝีมือวงนอกดีมากๆแข้งซ้ายยาวนี่ออกได้จัดจ้าน ขณะที่เพชรกิติครบเครื่องมวยขวานะครบเครื่องประเภทเปิดเกม ที่เด็ดเนี่ยแข้งขวาหมัดขวาในถือว่าเป็นทีเด็ดเกาะเกี่ยวดีมากๆมวยคู่นี้เคยเสมอกันมา คนหนึ่งจังหวะฝีมือซ้าย อีกคนหนึ่งเข่าในอาชีพที่เด็ดอยู่ที่เข่าในแข้งขวาดี วันนี้หงแดงมองว่าเพชรน้ำงามนะ เพชรน้ำงามดูดีกว่าในเรื่องของทางมวยอาวุธมวย เข้าออกรวดเร็ว เคยเสมอกันมา ที่สำคัญมวยคู่นี้เคยเสมอกันมา วันนี้ได้ล้างตา หาผู้ชนะที่ช่อง7หงแดงมองว่าวันนี้เพชรน้ำงามดูดีกว่านะมองว่าดูดีกว่า วันนี้แม้ว่าฟอร์มล่าสุดจะแพ้น็อกแต่วันนั้นแพ้น็อกก็กลับก็กำลังจะมาและกำลังจะมาแต่พลาดโดนหมัดหล่น ขณะที่เพชรกิติแพ้มังกรเหล็กวันนั้น ไล่ไม่ทันช้าไปนิดหนึ่งวันนี้หงแดงมองว่าเพชรน้ำงามเร็วกว่า วันนี้เพชรน้ำงามจะเบียดเฉือนชนะได้รับการชูมือในบั้นปลาย ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาถึงคู่เอก แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ FC มวยไทย7สีพลาดไม่ได้ FC หงแดงพลาดไม่ได้นะ ถือว่าเป็นคู่เอกที่น่าดูมากๆนี่คือเต็งหนึ่งเลย เป๊กปตททองทวีขณะที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมคู่ต่อสู้ถือว่าเป็นม้านอกสายตาผันตัวเองมาเป็นม้ามืดวันนี้ม้ามืดจะสำแดงเดชหรือไม่เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง วันนี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก113เป๊กเนี่ย มวยรอบปูนเสือนะ5ไฟเนี่ยรอบแรกรอบ16คนรอบ2รอบ8คน รวมถึงรอบรองชนะเลิศชก5ไฟไร้พ่าย ผ่านมาถึงนัดชิงชนะเลิศในระบบ ในสายตากูรูมองว่าเป๊กคือเต็งหนึ่งนะเป๊กคือเต็งหนึ่ง ขณะที่ยอดนาทีเนี่ย ม้านอกสายตา ตลอดการชกนะ โควต้าที่มีอยู่ทุกโควต้า ยอดนาทีนี่ใช้หมด ทุกโควต้าชนะ2ครั้งเข้ารอบชนะ2ครั้งเข้ารอบสุดท้าย รอบรองก็ชนะ คู่ต่อสู้นะชนะ โชคพิชิตโชติมอนแสนผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศมาในรูปแบบม้านอกสายตาแล้วก็เป็นม้ามืดได้ผ่านเข้าสู่นัดชิง วันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก113เป๊กเนี่ยซ้อมอยู่เพชรสมนึก101ภายใต้การดูแลของสมนึกต้นโศกขณะที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเนี่ยซ้อมอยู่พดุงชัยมวยไทยยิมพิษณุโลก เรียนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะเป็นเด็กจากสุโขทัย มวยคู่นี้เก๋าเกมก็ต้องเป๊กเข่าในอาชีพนะเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย แกร่งแรงทั่วแผ่นขณะที่ยอดนาทีเนี่ยขวาจังหวะฝีมือ อาวุธนี่เข้าออกรวดเร็วมากสเต็ป basic ขอบอกว่าเด็กโรงเรียนกีฬานี่ไม่ธรรมดาแข้งขวา IQ มวย ดีมากดีเยี่ยม วันนี้เก๋าเจอสด เจอทางมวยเจอฝีมือ วันนี้มวยคู่นี้หงแดงมองว่าเป๊กดูดีกว่านะมวยทางซ้ายแข็งแกร่งกว่าแล้วรอบแรกเนี่ยก็เคยชนะยอดนาทีมาวันนั้นยอดนาทีสู้ไม่ได้เลยกระดูกมวยเบอร์มวยดูว่าสู้ไม่ได้แล้วสุดท้ายก็แพ้จริงๆวันนี้มาเจอกันในนัดชิง หงแดงก็ยังเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นว่าเป๊กเนี่ยซ้ายแกร่งแรงทั่วแผ่น กระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นปี๊บวันนี้ถ้าเป๊กพลาดแพ้ ก็แพ้ม้ามืดวันนี้ถ้าม้ามืดแพ้ก็ไม่เสียของวันนี้หงแดงมองว่าเป๊กดูดีกว่านะเป๊กจะเบียดเฉือนชนะคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 ได้ในบั้นปลาย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวมาดู ยอดมวยเด็ด The Best Boxer มวยรักมวยชอบ
ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด 10%สำหรับ FC Hongdangsurin ที่ CG ดอนเมือง
มาถึงยอดมวยเด็ด The Best Boxer มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่นิติกรสวนน้ำธานคีรี วันนี้มองว่าได้เปรียบสรีระรูปร่างนี่ดูดีมากๆสูงยาวได้ใหญ่ได้ลอยมวยทางซ้ายได้เปรียบทางมวย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ โชคพิชิตโชติบางแสนซิลที่3มวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 ได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือยอดมวยเด็ด The Best Boxer ชอบหนึ่งชอบ2วันนี้หงแดงชอบไปที่เป็กปตท.ทองทวี ถือว่าเป็นยอดมวยเด็ด The Best Boxer ที่เป็นเต็งนะเต็งหนึ่งที่มีโอกาสคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 ได้มากที่สุดวันนี้หงแดงมองไปที่เป็กมองว่าเป็กทางซ้ายแกร่งแรงทั่วแผ่นวันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม ซิลแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 23 ได้เป็นผลสำเร็จนี่คือยอดมวยเด็ด The Best Boxer ชอบ 2 ชอบ 3 วันนี้หงแดงชอบไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์มองว่าสิทธิชัยสอเดชพันธ์วัยรุ่นฟอร์มฮิตฮอตวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่าง ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มได้แบบเบียดเบียดนี่คือยอดมวยเด็ด The Best Boxer ชอบ 3 ส่วนชอบสุดท้าย ในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer หงแดงมองไปที่เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่มองว่าอาวุธดูหลากหลายเข้าออกรวดเร็วมวยทางซ้ายเคยเสมอกันมา วันนี้ ถ้ามองในรูปแบบว่าใครมีโอกาสได้รับการชูมือหงแดงก็มองไปที่เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่ชอบมวยทางซ้ายเข้าออกรวดเร็วฝีมือครบเครื่องวันนี้ จะเบียดนะเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างเพชรกิตติสอ จารุวรรณหรือเจี๊ยบรามอินทราแบบเบียดเบียดนี่คือชอบสีในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer โดยหงแดง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้หมดเวลาเวลาหมดขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ